One two อืม อันนี้ตั้งค่าเสียง อันนี้เปิดเป็น high โอเค ไป ไป
Perhaps you've seen it, maybe in a dream, a murky, forgotten land. A place where souls may mend your ailing mind. You will lose everything once branded, the symbol of the curse, an augur of darkness. Your past, your future, your very light.
None will have meaning, and you won't even care. By then, you'll be something other than human. A thing that feeds on souls, a hollow. Long ago, in a walled-off land far to the north, a great king built a great kingdom. I believe they called it Drangleic.
อืม
Perhaps you're familiar. No, how could you be?
อาณาจักร ที่เรียกนะ
But one day
วันหนึ่ง
you will stand before its decrepit gate
เจ้าจะยืนอยู่หน้า ประตู
without really knowing why.
โดยที่ไม่รู้ว่าทำไมเหรอ อุ้ยภาพสวยจัดจ้า อือหือ งานภาพ เจ้า
Like a moth drawn to a flame,
เหมือนกับแมงเม่าที่เข้ากอง
your wings will burn in anguish.
ไฟ เจ้าจะถูกเผา
Time after time.
เท่าเท่า ครั้งแล้วครั้งเล่า อู้
For that is your fate,
ใบหน้าของเจ้า
the fate of the cursed.
คำสาป จมดิ่ง ย่ามา ในที่สุด ก็ได้ stream DarkSouls เคฟโถเอ้ยอุ๊ย เล็บดำเชียว Wake up Wake up ถึงเวลาของเราละอ่ะฮะจ้าวู้ DarkSouls player หวังว่าจะ stream ไปเล่นไปไม่กระตุกโอเค อันดับแรก ตั้งค่าเสียงก่อนเลย รู้สึกว่าเสียงมันจะ surround มากนะ นี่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 เดี๋ยว ลดลงไปสักสองจึกละกัน อ่า เสียงมันจะได้แบบว่า ไม่ surround จนเกินไป โอเคหรือยัง น่าจะโอเค ไป สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับเกม DARKSOUL ภาคสองนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมเล่นภาคนี้ผมมีภาคเดียวนะฮะ <laughs> ยังไม่มีเงินไปซื้อภาคอื่นมาเล่น เออ โอเค อันนี้เป็นภาคสองนะครับ ผมจะเล่นเกมนี้ด้วย อ่า ต้นเกมจบเกมมาใช้ดาบเล่มเดียว ใช่ ใช้ดาบเล่มเดียวนะครับ เล่มเดียวเลย one weapon one sword one blade อันนี้เจอคุณยายสี่คนนะครับ
What seems to be the ruckus? Oh my, your face.
เออ เจ้า ดูหน้าของเจ้าสิ
The face of the curse.
ใช่หรือเปล่า The Fear of the Curse
It's an undead.
ไม่ใช่ Undead
An undead has come to play. <laughs>
ผมอาจจะไม่ได้ แปลแบบทุกอย่างนะครับเฮ้ย
They all end up here. All the ones like you. You spoke to that kind old dear, didn't you? You're finished. You'll go hollow.
อุ๊ย
Yes, you'll become one of them. Hollows prey upon men, feast upon their souls. This is the fate of the cursed.
Curse
<laughs> What is your name?
อ่าถามชื่อ โอเค เรามีนามว่า อืมจัดไป ชอบ Are you sure? Yeah.
<laughs> At least you know your own name. Here's your reward for sharing.
อืม
It's a human effigy.
Human effigy.
Take a closer look. Who do you think it's supposed to be?
อือฮึ
Think back, deep into your past. Yes, it's an effigy of you.
อ่าสร้างตัวละครเนี่ยล่ะคลาสแน่นอนฮะผมจะใช้ดาบ เพราะงั้น Knight แน่นอนบอกเลย ส่วน gift ผมจะเอาเป็น Human Effigy ไปนะครับ ส่วนเรื่องของ Body อืม เอาเป็นประมาณนี้ประมาณนี้อ่าขึ้นกล้ามด้วยขึ้นกล้ามโอเคครับ เรื่องใบหน้าผมจะไม่เปลี่ยนอะไรมาก จะเป็นทรงผมอย่างเดียวแล้วกัน เอาทรงผมที่จริงใจหน่อย ทรงผมที่จริงใจ อืม นี่แหละ แล้วก็ดวงตา ดวงตาอยู่นี่ โอเค ตาดำฮะ ตาออกสีน้ำตาลเข้มหน่อยฮะ เราคนไทย จัดไป อันนี้เป็นปรับแต่งใบหน้าเพิ่มเติม โอเค เอาแค่นี้แหละ
All people come here for the same reason. To break the curse.
ครับยาย
You're no different, I should think. Hmm, doesn't stand a chance. Well, you never know.
เจ้าไม่มีทางรู้หรอก <laughs> ตลกขนาดนั้นเลยเหรอครับ โคตรหา
Go through the door and trot along to the kingdom. But remember, hold on to your souls. They're all that keep you from going hollow. Oh, I'll fool you no longer. You lose your souls. All of them. Over and over again.
ขนาดนั้นเลยเหรอยาย โคตรหา มา อ่า Dragon Talon นะครับ key แล้วก็ Heaven Iron Key นะครับ แล้วก็ Frozen Flower Key จัดไป อุ๊ย เฮ้ย เงาขาวเมื่อกี้ผู้เล่นอีกคนนึงครับ เช็ค item อย่างใจเย็น อ่า นี่ไง หมวกมันต้องมี ส่วนชุดแล้วก็ได้ชุดเป็น คลาสอัศวินมานะครับ แล้วก็ดาบเล่มหนึ่ง จัดไป ดิ้ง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 จบปาปุ่มปุ่ม เปิดออกมา เป็น กับเป็น เอฟ จี จัดไป มีอะไรอีกหรือเปล่า มันมีไปต่อ ไอ้เอาดี ฟิตจัด กลับมาข้างหลังก่อนครับ ข้างหลังมี item อุ๊ย ข้างหลังมี item ข้างหลังมี item จัดไป ตรงนี้หนึ่งอัน โอเค เอ้ย ตรงนี้มันลงตรงนี้ได้นี่ ตุ๊ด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 โอเค ตรงนี้ เรียบร้อยครับ จะได้เป็นสมูทตี้ สมิทตี้อะไรสักอย่าง เอาไปให้กับ เจ้าพวกมอนตัวน้อยๆ แลก item นะครับ แล้วก็ทางนี้ อ่า ห้ามพลาดเลยของดี มา มอนตัวแรกนะครับ ที่เราจะได้ซัด บอกเลยว่า เฮ้ย เดี๋ยวอันนี้มันเปิด auto block ไว้อะ อันนี้ auto run มัน อันนี้เดิน อันนี้วิ่ง โอเค auto block ออกไป ฮัลโหล เอ้ยชัปปดี เอ้ยชัปปดีเอ้ยอืมผมมาสามจึกนะจ๊ะ ว้าว ยังไงอะยังไง ยังไง ตูดเหม็นเราอะยังไง ยังไง อืม เต็มเม็ดเต็มเหนียวบอกเลย แต่ฟาดหนักไปหนึ่งทีครับ นาทีนี้ ยังไงครับพี่ เออ เสย uppercut นะ ว้าว โอ้ชะ เอส เอส ยา uppercut อีกแล้ว ยา เฮ้ยจะปะตุย ตูดใหญ่จริงเชียว ขอสักจึก โอเค อันนี้จะ drop เป็นแหวน อ่า stone ring นะครับ แหวนดี ดีกับต้นเกมนะฮะ เดี๋ยว พอเล่นไปสักพักหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนพวกแหวนนะครับ แต่ผมจะใช้ดาบเล่มเดียวที่ได้จากต้นเกมนี่แหละ ไปไปเล่นจนจบเกม แต่ไม่ใช่เล่มนี้นะ เล่มนี้หนักไปครับ เดี๋ยวจะเอาเล่มที่ได้มาช่วงต้นๆนี่แหละ ของ map แรกๆเลย จะเอาเล่มนั้นนะครับ เล่นจนจบเกม ไอ้ตรงนี้มันเชื่อมกับทางไปตรงนู้นโอเค ไปไล่เก็บ item ก่อน สปะตุปะสปะตุปะดุมปะดุมปะ จะปะปะดีดุมปัมปะ DarkSoul playing DarkSoul player ตุ๊ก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 ครับ ครับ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย ไปต่อ เล่นยาวๆไป อ๋อ อันนั้นมันไป ติดหลอดไอ้นี่จริงๆด้วยอ่ะ นี่ไง คือมันต้องมาเคลียร์ตรงนี้ก่อน อืม มันอยู่ต่ำไปหน่อยนึงแล้วมันติดหลอดหลอดอันนี้พอดีถูกปะ